สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะคำใบ้งานนี้ชัดเจน เพจดังแฉเพิ่ม สามีภรรยา ดาราอ อาจเอี่ยวเว็บพนัน พร้อมคำใบ้งานนี้ชัดเจน เพจดังแฉอีกสามีภรรยาดาราอ หลังอาจมีเอี่ยวทำเว็บพนันออนไลน์ ชี้คนแฉกำลังทำเพื่อนรักตกที่นั่งลำบาก ด้านชาวเน็ตพากันเดา จากกรณีเพจดังออกมาแฉ ดาราออาจมีเอี่ยวกับธุรกิจสีเทาทำเว็บพนัน ซึ่งในเพจอีซอขยี้ข่าวสองได้ออกมาโพสต์ข้อความ พร้อมปล่อยรูปคู่รัก ดาราอในชุดแต่งงาน และเขียนข้อความว่า โอ้ ใครจะไปคิดว่าสุดท้ายแล้ว ตัวเองกำลังพาเพื่อนรักถูกร่างแหตกที่นั่งลำบากไปด้วย ที่กำลังทำให้สองสามีภรรยา คู่รักดาราอเกิดอาการปากสั่น หนาวสะท้าน อาจเพราะโดนคดีหนักจนเข้าไปอยู่ในเรือนจำในไม่ช้า หลังรู้มาว่ามีข้อมูลและหลักฐาน เชื่อมโยงว่าน่าจะทำธุรกิจเปิดเว็บพนันออนไลน์ที่มีเครือข่ายใหญ่ไม่น้อยหน้ากว่ามาเก๊า 888 หลังจากที่ได้โพสต์ออกไป หลายคนที่ติดตาม ต่างก็เข้ามาเดากันทันทีว่าเป็นใคร ซึ่งหลายคนต่างก็บอกว่า พอจะรู้แล้วว่าเป็นคู่ไหน แต่จะจริงหรือไม่จริง คงต้องรอเจ้าตัวออกมาชี้แจงอีกครั้ง ขอขอบคุณแหล่งข่าวจากทีนิวขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปช่องกระแสข่าวดังค่ะ ช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ